สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาทุกท่านมาชมเหรียญ เสมาหลวงพ่อบุญมีวัดอ่างแก้วนะครับ อ่า ฝั่งธนบุรีนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นฉลองศาลานะครับ จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผม สำหรับ เหรียญเสมาปีสามห้ารุ่นนี้นะครับ ไม่ทันหลวงพ่อบุญมีปลุกเสกนะครับผม อ่า บอกไว้เนิ่นๆเลยนะครับ เพราะต่อจากนี้นะครับ ผมจะพูดประวัติของหลวงพ่อบุญมีแบบคร่าวๆนะครับ อ่า สั้นๆแบบกระชับกระชับนะฮะ ท่านเกิดเมื่อวันที่ หก ธันวาคมนะครับ พศสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง นะครับผม ที่จังหวัดธนบุรีนะครับ อ่า บวช เป็นพระนะครับ เมื่อพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับ ที่วัดอ่างแก้วนะครับ โดยมีหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ผมเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่านนะฮะ อ่า แล้วก็ท่านก็บวชมาเรื่อยๆนะครับ เรียนวิชากับหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ แล้วก็อาจารย์หลายๆท่านนะครับ แล้วก็ได้มาเป็นเจ้าวาดวัดอ่างแก้วนะครับ ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับผม และท่านมาได้มาเป็นรักษาแทนนะครับ เจ้าวาดวัดโคนอนด้วยนะครับผม อ่า แล้วก็หลวงปู่บุญมีนะครับ ท่านได้มามรณภาพนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะฮะ พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ นะครับ อายุท่านได้ เก้าสิบสอง ปี เจ็ดสิบสอง พรรษานะครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่าท่านเป็นเกจิรุ่นเก่านะฮะ อ่า เกจิรุ่นเก่า แล้วก็ดังมากๆเลยนะครับ ฝั่งธนบุรีนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อบุญมีวัดอ่างแก้วนะครับ สำหรับเด็กฝั่งธนบุรีนะฮะ โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ พูดมาเยอะแล้วนะครับ เรามาลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะฮะ ครับ ก็จะเป็นองค์หลวงพ่อบุญมีนะครับ นั่งเต็มองค์นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นั่งอยู่บนอาสนะนะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดบอกมานะครับ ฉลองศาลานะครับ อ่า ฝั่งนี้นะครับ มีคำว่า พระครูพรหมโชติวัฒน์นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มีวงเล็บนะครับ บุญมีนะครับ แล้วก็ฉายาท่านนะครับ นี่นะครับ พรหมโชติโกนะครับผม อ่า เห็นไหมฮะ นี่นะครับ รายละเอียดก็สวยงามนะครับ แล้วก็คมนะฮะ เป็นศิลปะแบบนูนต่ำนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ รายละเอียดนะคมๆชัดๆเลยนะฮะ ราคาเล่นหากันก็ยังไม่แพงนะครับ หลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับ ด้านบนเขาก็จะมีอักขระยันมานะครับ เห็นไหมครับ มีคำว่าพุทโธนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะฮะ หน้าตาหลวงพ่อก็คมชัดนะครับ สำหรับเหรียญนี้เดิมๆเลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานมานะครับ นี่ครับสำหรับด้านหน้านะครับ นี่ของดีฝั่งธนนะฮะ อ่ะ เรามาชมดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะเป็นยันห้านะครับ นี่นะฮะ ต้นตำรับยันนี้นะฮะ ก็คือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนั่นเองนะครับ นี่นะฮะ ด้านบนก็จะเป็นยันอุนะครับ นี่นะฮะ ต่อมาด้วยยันห้านะฮะ แล้วก็มีอักขระยันนะครับ ล้อมรอบนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับมีรายละเอียดบอกนะครับ สิบสามธันวาคมนะฮะ สามห้านะครับ อ่า เห็นไหมฮะ ตัวหนังสือก็คมๆเด้งๆขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ ราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะครับ ถึงไม่ทันหลวงพ่อบุญมีปลุกเสกก็ใช้พุทธคุณนะฮะ อ่า เพราะมีหลวงพ่ออยู่บนเหรียญด้วยนะครับ อ่า ก็ถือว่าบูชาครูไปในตัวนะฮะ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ ฉลองศาลาแล้วก็บูชาหลวงพ่อไปด้วยนะครับ นี่นะฮะ ขอบตัดนะครับ เห็นไหมเอ่ย ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะ จัดสร้างในสมัยที่หลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นเจ้าวาดวัดอ่างแก้วนะครับ อ่า ข้อมูลมาผมได้มาไม่เยอะนะ สำหรับหลวงพ่อเกษม อ่า นี่นะครับ ขอบตัดนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครชอบนะครับ คลิปนี้นะฮะ ก็ฝากนะครับ กดไลค์นะฮะ กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลก็อย่าลืมนะฮะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ